สวัสดีครับท่านสมาชิก สามัญ ทุกท่าน วันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์สามัญของพวกเรา มีการเลือกตั้งใหม่ เราในทีมของกลุ่มสายสัมพันธ์ อยากเสนอตัวเพื่อเป็นกลุ่มที่จะประสานสัมพันธ์ทั้งสอง ส่วนก็คือทางอบจและก็ของมัธยมเรา ซึ่งวิสัยทัศน์ที่เราจะทำงานก็คือยุติธรรมนำสมัยใส่ใจสมาชิก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอสมาชิกทุกท่านได้มีความมั่นใจกับสมาชิกเราว่าทั้ง หกท่านเบอร์สิบถึงเบอร์สิบห้ามีความมั่นใจว่าจะเข้าไปสานต่อนโยบายของสหกรณ์ของพวกเราให้จงได้ เพราะฉะนั้น ฝากความหวังว่าสามสิบมกรานี้เก้าโมงเช้า ถึง สิบสองนาฬิกา ใช้สิทธิ์ใช้เสียงหน้าหน่วยทั้งสิบสองกลุ่มด้วยความเคารพขอให้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามวันเวลาดังกล่าวขอบคุณมากครับ
ยุติธรรม ทันสมัย ใส่ใจสมาชิก บริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาบริหารงาน ให้บริการสมาชิกอย่างเท่าเทียมและเต็มใจ เรียนคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษา จังหวัดนครราชสีมา โปรดเลือก กลุ่มสายสัมพันธ์ ได้แก่ เบอร์สิบ นายวิลาศดวงเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารีวิทยา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวัฒนา โรงเรียนปากช่อง และโรงเรียนเสริงสาง เบอร์สิบเอ็ด นายไกรสอนทองมูลชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนขามสแกแสง โรงเรียนขามทะเลสอ และโรงเรียนบึงพลาย เบอร์สิบสอง นายธนวัฒน์สุขเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนปากช่อง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเสริงสาง และโรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคม เบอร์สิบสาม นายนิสิตส่งสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนจักราชวิทยา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนศรีดาวิทยา และโรงเรียนลำทะเมนชัยพิทยาคม เบอร์สิบสี่ นายประเสริฐศรีแสนปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนโคราชพิทยาคม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมพรสำราญ อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนทับรังพิทยาคม โรงเรียนมิสราธิบดี โรงเรียนบุญวัฒนา โรงเรียนสุรนารี และเบอร์สิบห้า นายเกชาเหมือนวาจา ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพวงศึกษา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา และโรงเรียนเมืองพลับพลาพิทยาคม โปรดเลือก กลุ่มสายสัมพันธ์ เป็นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษา จังหวัดนครราชสีมา อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ร่วมลงคะแนน โปรดเลือก กลุ่มสายสัมพันธ์ เบอร์สิบ ถึงเบอร์สิบห้า ทั้งทีม เป็นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษา จังหวัดนครราชสีมา เบอร์ สิบ ถึงเบอร์ สิบห้า เบอร์ สิบ ถึงเบอร์ สิบห้า โปรดเลือกเบอร์ สิบ ถึงเบอร์ สิบห้า ยกทีม